ใครมีน้องยูจิมืดอยากเก็บไว้ในคลังอย่างเดียว วันนี้ผมจะมาทุกคนทำความรู้จักกับน้องยูจิมืดว่าน้องควรใช้สกิลอะไร รูนยังไง วิธีการเล่นแบบไหน วันนี้มีคำตอบนะครับ เพราะนี่คือรายการคัมภีร์มอนสเตอร์ ยูจิมืดนะครับแน่นอนว่าน้องเป็นธาตุมืดนะครับตัวละครนี้ได้มาจาก collab นะครับก็คือเรื่อง Jujutsu kaisen นะครับน้องนะครับจะโดดเด่นด้วยสกิลที่3นั่นเองนะครับสกิลที่3ของน้องนะครับโจมตีศัตรู4ฮิตนะครับผมบอกเลยว่าติด critical ทุกฮิตนะครับผมนี่คือจุดเด่นของน้องนะครับเอาไปดูสกิลต่างๆของน้องยูจิกันเลยนะครับสกิลที่1ของน้องยูจิมืดนะครับผมยูจิมืดนะครับโจมตีศัตรู3ครั้งนะครับโดยไม่สนพลังป้องกันใดๆนะครับก็คือตีทะลุทุกอย่างเลยนะครับทุกคนก็คือโจมตีทะลุเกราะด้วยอันนี้ผมจะขึ้นภาพไปดูนะ สกิลที่2นะครับจะเป็นฮิตแรกนะครับจะเป็นการเปิดเกราะศัตรูนะครับก็คือเกราะแตกนั่นเองฮิตที่2นะครับจะเป็นการโจมตีด้วย attack ทั้งหมดของเราที่มีนะครับที่ใส่ไปนะครับและจะทำลาย max HP สูงสุดของศัตรูตาม damage ที่เราทำไปด้วยนะสกิลนี้ครับบอกได้เลยว่าถ้าเกราะแตกมี one shot one kill ได้แน่นอนครับทุกคนและอีกอย่างของสกิลที่2นะครับทุกคนถ้าศัตรูมี buff แดงนะครับบนหัวนะครับหรือ debuff อะไรต่างๆที่อยู่บนหัวนะครับสกิลที่2ตัวนี้นะครับจะเป็นการโจมตีติด critical 100%แน่นอนครับทุกคน มาดูสกิลที่3กันครับทุกคนนี่คือสกิลไฮไลท์ของน้องยูจิมืดเลยสกิลที่3ของน้องยูจิมืดนะครับจะเป็นการโจมตีศัตรู4ฮิตนะครับผมทุกดอกนะครับจะเป็นการติด critical 100%แน่นอนนะครับและน้องนะครับจะ buff ดาบบนหัวนะครับแล้วก็ buff พลังป้องกันทนทานการตายนะครับ1 turn ถ้าน้องนะครับโจมตีเข้า 10% ของศัตรูนะครับในทุกๆหมัดนะครับน้องจะมีการลด cooldown ไปในตัวด้วยก็คือสกิลนี้สามารถรี cooldown ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ turn หน้าก็สามารถใช้ได้เรื่อยๆเลยครับบอกได้ว่าจุดเด่นคือสกิลที่3นี่แหละทุกคนก็คือต่อยสกิลที่3อย่างเดียวสกิลอื่นไม่ต้องใช้ตัวนี้เก่งมากนะครับในการวนสกิลนะ มาดูรูนของน้องยูจิกันบ้างนะครับทุกคนรูนที่แนะนำนะครับจะมีสอนรูน2เซต2สไตล์ให้ทุกคนสรรหามาใส่นะครับรูนแรกก็คือ โทสะปณิธานก็คือโทสะวิวนั่นเองครับทุกคนรูนโทสะนะครับเราก็จะรู้เรารู้อยู่ว่าพอเราใส่ไปทำไมเราจะเน้นเป็น critical rate เอ้ย critical dam นั่นเองนะครับผมเราจะใช้เป็น critical dam เป็นส่วนมากเราเลยใช้เป็นโทสะนั่นเองใช่ไหมทุกคนช่อง2นะครับผมแนะนำเป็น speed นะครับ Speed หรือเป็น Attack ก็ได้ แนะนำเป็น speed ดีกว่า ส่วนช่องที่ 4 นะครับผมยังไงแนะนำก็เป็น cri dam อย่างเดียวเลยครับผมเพราะว่า cri rate เราไม่ต้องใช้อยู่แล้วนะทุกคนตัวนี้ไม่ควรทำ cri rate เลย ก็คือน้องเก่งในตัวของมันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องมี cri rate นะครับตัวนี้ cri dam อย่างเดียวเลย ส่วนช่องที่ 6 นะครับผมแนะนำเป็น Attack อย่างเดียวเลยครับ Attack ล้วนๆเลยครับตัวละครน้องครับเป็นตัวละครที่รีด damage ออกมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับทุกคนเลยอยากให้ทุกคนทำเป็น Attack สูงๆไว้นะครับมาดูเซตที่ 2 ของเรากันนะทุกคนนั่นก็คือ God of War หรือว่า EX Will นั่นเองนะครับรูนเซตนี้ผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งและแนะนำเป็นอย่างมากเลยนะครับนั่นก็คือรูน EX นั่นแหละทุกคน คือน้องนะครับผมจะมีความเข้าใจอยู่ที่ว่าสกิล3ของน้องนะครับจะเป็นการโจมตีติด critical แล้วก็จะลด cooldown ของตัวเองไปเรื่อยๆใช่ไหมและคิดสภาพว่าถ้าน้องเด้ง EX ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งปุ๊บและน้องสามารถต่อยสกิล3ได้อีกรอบทุกคนไปดูรูนช่อง2นะครับทุกคนช่อง2นะครับผมแนะนำเป็น speed นะครับหรือว่าเป็น Attack นะครับผมแนะนำเป็น speed ดีกว่าเนาะส่วนช่องที่4นะครับแน่นอนนะครับว่าเป็น cri dam อยู่แล้วนะครับผม cri dam อย่างเดียวเลยนะและช่องที่6นะครับเป็น Attack นะครับผมส่วนช่องอื่นๆนะครับผมใส่เป็นพวก HP ไปก็ได้นะครับหรือว่าห้อยเป็น cri dam อะไรแบบประมาณนี้ แนะนำเป็นเน้น cri dam แล้วก็ Attack ไว้สูงๆดีกว่านะครับทุกคน stat โดยรวมของน้องยูจิมืดนะครับผมจะมาสรุปได้คร่าวๆก็คือน้องยูจิมืดนะครับควรมี speed นะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ100นะครับถึง150นะครับตัวนี้บอกเลยว่าพอดีแล้วครับผมประมาณใครทำได้ประมาณ100นะครับหรือประมาณ120ไม่ต่ำกว่า100ไม่ต่ำกว่า100ครับจะโอเคที่สุด แต่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือ140 150เป็นต้นไปนี่คือน้องจะเก่งมากนะครับอย่างที่ผมเน้นไปนะครับตัวนี้ไม่ควรทำ cri rate เลยนะครับเพราะว่าน้องนะครับผมสกิลที่2นะครับศัตรูมี debuff บนหัวนะครับเราจะต่อยเป็น cri rate 100%อยู่แล้วครับไม่จำเป็นเลยและส่วนสกิลที่3นะครับเราก็จะต่อยเป็น cri rate 100%อยู่แล้วนะครับผมอันนี้ผมเลยบอกว่าไม่ต้องทำ cri rate นั่นเองนะครับส่วน cri dam ที่เราควรใส่นะครับประมาณ 170ถึง250%อันนี้ควรมีติดตัวไว้เลยนะครับส่วนน้องตัวนี้เพราะว่าเราต้องการ cri dam ที่มันเยอะๆมากๆแล้วก็ attack เยอะๆมากๆนั่นเองนะครับในการซัดศัตรูไปเนาะมาดู attack กันบ้าง ควรมีก็คือ 1,800 ถึง 2,500 เลยครับตัวนี้ต้องการ attack เป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าน้องนะครับสามารถต่อยศัตรูได้อย่างต่อเนื่อง และก็สามารถจบภายในตัวของมันเองได้เลยนะครับเป็นตัวที่เก่งมากๆในการเน้น attack นะครับมาดูความแม่นยำหรือ ACC นะครับผม ACC นะครับผมความแม่นยำของน้องนะครับจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้แนะนำประมาณ 20%ถึง 40%ก็พอนะครับผมใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้อันนี้ไม่ว่ากันนะครับตรงนี้แล้วแต่คนที่พิจารณานะครับเพราะว่าสกิล2ของน้องนะครับจะมีการต่อยเกราะแตกด้วย ตัวนี้อาจจะใช้ความแม่นยำนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ถ้าใครนะครับผมที่เอาไปตัวคู่กับตัวที่เปิดเกราะแตกได้อยู่แล้วบอกเลยครับว่าตาย 100%นะครับสกิล2บอกเลยว่าแรงจริงๆนะครับส่วน resistance หรือว่าการต้านทานนะครับผมแนะนำไว้ประมาณ 40ถึง100นะครับทุกคนน้องนะครับจะ buff ดาบแล้วก็จริงแล้วก็ buff ทนความตายก็จริงนะครับแต่น้องไม่มี buff ปีกนะทุกคนเราควรมีต้านทานไว้นิดๆหน่อยๆก็ได้นะหรือวิธีการแก้ง่ายๆคือมี buff ปีกบนหัวน้องไว้คู่ด้วยก็จะดีนะครับมาดู debuff ที่น้องควรระวังมากที่สุดนะครับในบรรดาเกมนี้ก็คือ อันดับแรกเลยครับ debuff stun นั่นเองนะครับแน่นอนนะครับว่า debuff stun นะครับเป็นปัญหาหลักของน้องยูจิมากเลยครับเพราะว่าถ้าน้องโดน stun ไปปุ๊บ skill 3ถึงแม้น้องจะทนความตายได้ก็จริงนะครับแต่ turn ต่อไปน้องไม่มี buff การตายก็ไม่มีนะครับแล้วก็ buff ดาบก็ไม่มีด้วยนะครับผมบอกเลยว่าอันตรายอย่างมากนะครับ buff stun นะและ debuff ที่2นะครับผมเป็นประเภทคล้ายๆกับ stun ก็คือพวกแช่แข็งนั่นเองนะทุกคนมันก็เหมือนกันกับ buff stun นะครับอย่างที่ผมบอกถ้าน้องโดน stun ไปหรือว่าโดนแช่แข็งไปแบบนี้ทุกคนน้องนะครับผมจะไม่มีแรงลุกขึ้นมาได้เลยยกเว้นน้อง EX ขึ้นมาอันนี้อีกเรื่องหนึ่งอันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกคนผมเลยแนะนำให้เป็นรูน EX นั่นเองนะครับเผื่อแบบเกิดเหตุฉุกเฉินน้องโดน stun ขึ้นมาแบบนี้ EX ขึ้นมาแบบนี้ลุกขึ้นมาไปต่อยได้แล้วจะมี buff ป้องกันน้องตัวเองได้เหมือนเดิมแบบนี้ก็โอเคนะครับทุกคนแต่ถ้าไม่ใส่ EX ก็อีกเรื่องหนึ่งครับผมบ๊ายบาย
รออะไรครับทุกคน กดไป เริ่มเกม วันนี้จะได้เล่นยูจิมืดแน่นอนทุกคน เราเจอตัว beta อย่างออลมนะทุกคนตัวนี้ ซึ่งไม่มีปัญหาสำหรับเรานะครับ เราก็จะเอาตัวที่แบบตก beta ไปแล้ว ตัวตก beta ไปทุกคน เพราะว่าโดน nerf ไปเนาะแผ่นนี้โดน nerf ไป อันนี้โดน nerf อะไรทุกคนไปดูเองนะ ผมไม่บอกแล้วกัน <laughs> เอาผีไฟไปทุกคน คือ <laughs> เฮ้ยเบรกเลยเบรกเลยเมื่อกี้กลัวยูจิไฟกลัวยูจิมืดกลัวยูจิมืดพาราดินฮะแต่เขาไม่แบนยูจิครับเราแบนเขาแบนเป็นตัววาไฟของเรานะเอ้า เราได้ออกก่อนเฉย วัตเตอร์แต่ถ้าเป็นไปได้ยังไงเราก็จิ้มออยู่ดีนะครับทุกคนเพราะว่าไอตัวอื่นไม่น่ามีปัญหาสำหรับเรา ทำการลบนะฮะ เราก็จิ้มออกไปเลยไอ้จึ๊บเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะต่อย แวมเลยฮะ ไม่กลัวฮะไม่กลัวโต้เท่านั้น คือ buff เต็มหัวนี่ไม่ต้องเก่งอ่ะไม่ต้องเก่งอ่ะไม่ต้องเก่งกับกูอ่ะ เราจะทำการดูดเกียร์ทุกคน ดูดซึบแล้วก็ slow ศัตรูไว้นิดนึง ฮะ โอเคแวมขิดครับทุกคนเราจะซัดตัว demon น้ำกันทุกคนไป บับบับบับคือมันตายอยู่แล้วอะ demon น้ำอะไม่ต้องห่วงอยู่แล้วทุกคนและเรา EX นี่คืออ้าว กูกำลังจะโชว์ <laughs> ผมกำลังจะบอกว่านี่คือรูน EX ถ้ามัน EX ปุ๊บมันสามารถเก็บได้ตัวนึงได้เลยนะครับทุกคนมันไม่ต้องเก็บอะไรมากก็ได้คือมันสามารถแบบ ไปต่อยตัวอื่นได้ประมาณแบบลดไปครึ่งหลอดอะไรหรือประมาณเนี้ย ทุกคนจะไม่เห็นภาพต้องไปอีกเกมเปิดด้วยวาเอาไปคู่กับวาผมว่ามันเก่งมากฝั่งนู้นเราเจอทีม speed จ๋าเลยซึ่งเกมนี้ถ้าเอาจริงๆครับไม่เหมาะกับน้องยูจิมืด สุดๆ speed อย่างนั้นแล้วสู้ speed เขาไม่ได้อยู่แล้วนะเกมนี้นะ จุดซื้อมาดูดมาจากนั้นแล้วก็จะกำลาบตัว โลโบไว้สวยครับแล้วก็ได้ stun ด้วยไง โอเคชนะ ยูจิกูยังไม่ทำอะไรเลย เอาใหม่ทุกคน ทุกคนอาจจะไม่เห็นยูจิชัดนะครับ เรามาดูเกมที่ 3 อาจจะเห็นชัดก็ได้ มาเอาใหม่เอาใหม่ เปิดมาด้วยวาไฟเหมือนเดิมครับ ตัว beta และตัว beta ลิงมาทุกคน ลิง speed แบบฮะ คือบังคับแบนนะ คือบังคับแบนนะทุกคน มันบังคับแบนให้เราแบนดีเคลม ซึ่งเราไม่แบนเว้ย มาดิ กูไม่แบนมาดิ กูไม่แบน กูไม่แบน ใครจะไปกลัว เคียวน่ารำคาญสุดแหละ เพียวไหม เพียวหรือเปล่า ตีเพียวทุกคน แล้วก็ถอยไม่ได้ ใบเราแล้วก็ ลบ buff ออก ได้แต่ slow นะ ลิงก็จะตีตัว ตาม step ทุกคน เราไม่ตายว่ะ แต่เกือบสู่ขินนะนี่ เราจะเอาเป่าออก โอเค ยูจิมืดแล้วน่าจะตายแล้วทุกคน คือเขาเอาชัวร์ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆนัว แต่ยูจิผมตายแล้วนะ <laughs> กูยังไม่โชว์เลยเชี่ยอ๋อชิบหายแล้วก็แตก เผื่อเขาไม่รู้นะครับว่าแวมผมนั้นก็ ดูเดือดเลือดพล่านเหมือนกันดีเคไปฮะ ตึกซื้อไป 50,000 โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เขาจะโดดมาเปล่า กระโดดทุ้งโดดมาเลยครับ แน่นอนว่าแวมผมไม่ตาย และปิดด้วยเพียว แต่ยูจิกูตาย ยูจิกูยังไม่ได้โชว์เลย
สรุปง่ายๆนะครับโดยรวมของน้องยูจินะครับผมยูจิมืดนะครับเป็นมอนที่ควรปั้นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้มานะครับน้องสามารถไปใช้คอนเทนต์ไหนก็ได้นะครับจะเป็น RTA Guild War หรือว่า Arena น้องตอบโจทย์หมดทุกอย่างเลยนะทุกคนใครเปิดได้น้องยูจินะครับลองใช้ทีมไหนกันบ้างนะครับผมมีรูนแนะนำยังไงสามารถแชร์และคอมเมนต์ได้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องGuuNoob Channel กันด้วยนะครับผมส่วนใครนะครับที่ยังไม่รู้นะครับผมว่าน้องคิเมล่ามืดหรือว่าน้องชาโดลมใส่รูนยังไงมีวิธีเล่นกันยังไงนะก็สามารถดูคลิปเก่าๆของคัมภีร์มอนสเตอร์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับหมาที่ว่าเร็วแล้วก็ต้องแพ้ลาเพราะอะไรนะหรอเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องGuuNoobคุณด้วยนะครับผม สวัสดีครับ